สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะสองดาบสนิมเกรอะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์นักกฎหมาย Google ที่บังอาจไปหัวเราะเยาะวิพากษ์วิจารณ์นักกฎหมายน้ำส้มเจ็ดจิ๋มนะคะ ดิฉันนักรังสีสาวไฟหรีจบกฎหมาย Google จะมา รับคมขัดสนิมไอ้ดาบสองตัวนี้ซะหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าเขาพูดไว้อย่างไรดิฉันจะขานให้อยู่หมัด
จริงๆผมรู้นะว่าทนายเขารู้มันอะไรเป็นอะไรแต่ทนายเขาไม่ปัดไปโดนใคร
รู้แต่ เขาไม่ปัดไปโดนบุคคลอื่น
ไม่ปัดไปโดนบุคคลอื่นมันจะมีผลทางกฎหมาย
ใช่ ผลกฎหมายเขาแฟร์เขาแมนเนาะ
เขาก็เททิ้งไปใส่หมาไปเลย
ให้หมาไป
ตรงนี้น่าสนใจนะคะไอ้สองดาบมาพูดว่าจริงๆผมรู้นะว่าทนายเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรคือรู้ว่าน้องเดินขึ้นเขาไปเองไม่ได้หรอกค่ะมันต้องมีคนพาไปแต่ครั้นจะไปโทษคนอื่น ก็เดี๋ยวมันไม่แมนแมนมากเลยปัดให้หมาให้หมารับแพะไปรับไปเป็นแพะซะ ตรงนี้น่าสนใจนะคะว่า เพราะว่าดาบเองถึงจะเข้าข้างไอ้พวยแต่เขาก็เชื่อว่ามันต้องมีคนทำแน่ๆแต่คนทำไม่ใช่พวยเท่านั้นเองแต่ทีนี้หลักฐานมันอยู่ตรงไอ้พวยหมดไงคะ ตรงนี้นะคะพิรุธหลักฐานทุกอย่างมันอยู่ตรงไอ้พวยหมด นั่นคือจริงๆ เบิ้มเนี่ยมากระจายข้อเท็จจริง ทั้งที่มั่นใจว่าเด็กเดินขึ้นเขาไม่ได้หรอก ไปเองคนเดียวดุยๆถึงตรงนั้นไม่ได้อย่างแน่นอน แต่จะปัดไปเป็นคนอื่นเป็นอะไรยังไง มันไม่ได้ก็เลยเลือกทางเลือกอันนี้ไว้แต่ทีนี้มันอย่างนี้ ไอเนี่ยมันเป็นการกระจายข้อเท็จจริงไม่ใช่เป็นการสู้แบบตรงๆก็จริงค่ะแต่เป็นเพราะว่าเบิ้มชูประเด็นหนักเกินไปพูดตั้งแต่แรกแนวการสู้คดีของเราแล้วเขาก็เอารวมเอาข้อนี้ไว้ด้วย แต่ตอนแรกที่แถลงเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่านี่เป็นการกระจายข้อเท็จจริงนะคะแต่เขารวมแนวทางในการสู้คดีของเราก็คือหนึ่งไม่มีมูลเหตุจูงใจสองไม่มีนั่นไม่มีนี่แล้วก็น้องเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเอง เขาเอาไปรวมไว้ในแนวทางสู้คดีของเขามันก็เลยถูกมองถูกเขาขำอย่างนี้อ๋อตกลงมึงปัดไปให้หมาแบบแมนแมนมากเลยใช่ไหม
อาจจะเป็นเดินตามหมาไปได้ไหมจริงๆอาจจะเดินไปได้แค่5
ใช่
เมตร10 เมตร
แต่บางคนติงต้อง
บางคนจริงต้องไปเยาะเย้ยถากถางไปงับเขา
ไปงับเขาไปงับ ตรงนี้ไอ้เขาไม่ได้ข้อต่อสู้ข้อต่อสู้หลักก็คือลุงพลเนี่ย
ไม่ได้ทำเขาสู้
ไม่ได้กระทำความผิดด้วยอย่างไร1 2 3 4 5
ด้วยการถามค้าน
ถามค้านด้วยถามค้าน
แล้วก็นำพยานของตนเองเข้าสืบ
เข้าสืบไปครับ
สนับสนุน ข้อเท็จจริงของตัวเอง
แต่ข้อนั้นเสนอเนี่ยเป็นอาจเป็นว่าเด็กขึ้นไปเองหรือเปล่านู่นคือทึ่งจริงหรือไม่จริงนะอันนั้นนะผมก็ไม่ได้เชื่อเท่าไหร่หรอกแต่มันแค่เสนอ
โอ้ยผม ขนาดผมเชียร์ว่าจำเลยเนี่ยยกฟ้องนะผมก็ไม่เคยเชื่อว่าน้องจะเดินไปเอง
ใช่ ใช่แต่นั่นเป็นข้อต่อสู้หลักไง
ข้อต่อสู้
ฟังสองดาบสนิมเกลอะแล้วก็งงนะคะบางคนจริงต้องไปงับเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ที่จริงอันนั้นมันไม่ใช่ข้อต่อสู้หลักนะแต่มันเป็นข้อเสนอเฉยๆข้อต่อสู้หลักคือลุงไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้ทำเพราะ1 2 3 4 5แต่พอมาตอนท้ายพอบอกว่าจริงๆผมก็เชื่อนะว่าน้องเดินขึ้นเขาไปเองไม่ได้ แต่นั่นมันคือข้อต่อสู้หลักไงตกลงไอ้การสู้ด้วยการบอกว่าน้องเดินตามหมาไปมันเป็นข้อต่อสู้หลักหรือข้อต่อสู้ไม่หลักคะพูดกันมาสองคนมึงนั่งพูดกันสองคนเนี่ยกูเนี่ยนั่งฟังเนี่ยกูงงเลยจริงๆ แต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ฉันบอกเห็นไหมคะดาบก็เชื่อว่าต้องมีคนกระทำ แล้วดาบก็เชื่อว่าทนายของจำเลยเองก็เชื่ออย่างนั้น แต่ต้อง กระจายข้อเท็จจริงโดยมาโทษหมาแทน
หลัก
แต่เพียงว่าที่ผมได้ยินมาบางช่องบางคนไปหยิบปลาส้มไปโจมตีทนายอันนั้นมึง
งับเหยื่อเขา
ไม่งับเหงื่อก็มึงไม่ดูให้ครบ
คือเขารู้ไม่เท่าทันเงื่อนแง่ของข้อกฎหมายเขาก็เอาไปเล่นเป็นว้ายโทษหมา
ลง เขา
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ทนายทำรังสีเนี่ย ชื่อเสียงเขายาวนานมานะครับ
เขาวางกลยุทธ์ไว้แล้ว
เขาทนาย ได้
อย่างน้อยทั้งสองท่านก็ด็อกเตอร์ทางกฎหมายนิติศาสตร์อ่ะ
ด็อกเตอร์ใช่ ใช่ด็อกเตอร์วิทยาศาสตร์อ่ะเขาไม่ได้แบบแหมนักกฎหมายไม่ได้รู้ไม่ได้ความไอ้คนที่ไปด่าเนี่ยจบอะไรหรือยัง
ยัง
ไป
จบรังสีการแพทย์เชียงใหม่ค่ะ จบรังสีการแพทย์มช.แล้วก็จบกฎหมาย Google เป็นศิษย์หำห้อย ศิษย์สิทธาหำห้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ศิษย์พี่กุนเชียงด้วยเพราะฉะนั้นการศึกษากฎหมายการศึกษาการดูข้อมูลอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นนักกฎหมายจบด็อกเตอร์อะไรแล้วจะต้องเก่งกว่าคนอื่นนะคะในมุมมองของคนเราแต่ละคนมันมีความแหลมคมในตัวเองของมันได้ที่เขา เยาะ เบิ้มเนี่ย เยาะธรรมรังสีบอกธรรมรังสีมีชื่อเสียงมายาวนานก่อนหน้าที่จะมาทำคดีนี้ก่อนหน้าที่จะเป็นทนายลุงพลนะคะ กดไปดูค่ะกดไปได้เลยสุรชัยชินชัยเนี่ย หาชื่อไม่เจอเลยมีอยู่ข่าวเดียวคือข่าวถูกยุบพรรคที่ตัวเองเป็นที่ปรึกษาเป็นทนายความก็ถูกยุบคิดดูดิ เก่งขนาดไหน ไม่มีเรื่องอย่างอื่นเลยมาอีกทีนึงก็มามีเรื่องนี้กับเรื่องน้ำส้มเจ็ดจิ๋มมีชื่อเสียงมายาวนานศึกษามาอย่างช่ำชองศึกษาเรื่องน้ำส้มใช่ไหมคะใช้น้ำส้มยี่ห้อไหนแล้วจิ๋มจะเจ็บ <laughs> ที่เขาขำกันเรื่องหมาปลาส้มน่ะ ไอ้การกระจายข้อเท็จจริงน่ะ มันทำได้ค่ะ แล้วโดยตั้งสมมติฐานว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมเด็กก็เคยว่าเดินตามหมาไปเล่นที่นู่นที่นี่ตามข่าวที่คุณตาก็เคยเล่าแม่เองก็เคยพูดแต่อย่าลืมว่าตอนที่แม่พูดตอนนั้นยังไม่พบว่าเป็นศพนะคะ แม่ก็คิดว่าน้องคงหลงอยู่ในป่าแถวๆใกล้ๆป่าชุมชนแถวๆนั้นสักที่หนึ่งอาจจะตามหมาออกไปแล้วก็เลยหลงวนๆอยู่แถวๆนั้น ที่เขาขำก็คือว่า มัน คุณเห็นเหรอคุณถึงระบุชื่อหมาไป มันมองถึงความกระจอกไม่รอบคอบของธรรมสังกสี ไม่รอบคอบตรงไหนรู้ไหมคะ ถ้าดูข่าวดีๆจะรู้ว่าน้องก่อนที่จะหายไปนั่งเล่นกับหมาตัวไหนโอกาสที่จะเดินตามหมาตัวนั้นแล้วหลงไปน่าจะมากกว่าหมาปลาส้มที่ในตอนแรกไม่มีการเอ่ยชื่อเลย แต่ปลาส้มมันมีชื่อเสียงตอนหลังตอนที่นักข่าวลงกันแล้วนั่นแหละ ก็เลยใช้หมาปลาส้มแล้วไม่ได้ไปดูผลตรวจเหรอคะว่า ขนหมาที่พบบนศพน้องเนี่ย เป็นขนของหมาตัวไหนหมาปลาส้มหรือเปล่า หรือหมาซูโม่ แล้วยิ่งคุณมา present ว่าหมาปลาส้มกับน้องรักใคร่โตมาด้วยกัน น้องก็เลยเดินตามหมาไปไว้ใจหมาเดินตามหมาไปแล้วหลงแต่หมาลงมาก่อน ถ้าหมากับเด็กรักกันมากๆโตมาด้วยกันคลุกคลีตีโมงให้ข้าวให้ปลากินกันมาโดยตลอดอย่างนี้เนี่ยนะคะ หมาจะไม่ทิ้งเจ้านายโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยคุณก็เคยเห็นหมาที่เลี้ยงมา กับเด็กเนี่ยเวลาใครมาดุเด็กหมายังมาเห่ามาคอยขวางมาคอยอะไรอย่างนี้เลยเราเห็นคลิปกันเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคุณมา present ว่าน้องเดินตามหมาไปเพราะรักกันดีกับหมาแต่หมาดันทิ้งน้องตรงนี้มันขัดแย้งกันแล้วไหมคะแต่ถ้าน้องเดินตามซูโม่ซูโม่เป็นหมาของอีกบ้านหนึ่งบ้านที่ไม่ค่อยได้ถูกกันกับพ่อแม่น้องเท่าไหร่ด้วยดังนั้นโอกาสที่น้องจะสนิทสนมกับซูโม่คงเป็นไปไม่ได้ถ้าเห็นซูโม่เดินไปเดินตามแล้วซูโม่ทิ้งเด็กมันยังพอมีความน่าเชื่อถือว่าซูโม่มันไม่ได้มีความผูกพันอะไรเพราะฉะนั้นการนำเสนอชื่อหมาปลาส้มระบุตัวหมาโดยที่ตัวเองไม่มีประจักษ์พยานถือว่าเป็นความโง่เง่าเต่าตะหนุมาก ถ้าจะแก้ว่าเด็กอาจจะเดินตามหมาไปแล้วก็หลงไปเรื่อยๆ ไม่ควรจะระบุค่ะคุณระบุชื่อได้เพราะอะไรคุณเห็นเหรอมีพยานเห็นเหรอ ในข่าวมีใครสักคนไหมคะที่พูดถึงหมาปลาส้มในช่วงที่เกิดข่าวใหม่ๆเนี่ย ชื่อปลาส้มมันมาดังทีหลัง นี่แหละค่ะที่เขาหัวเราะกันหัวเราะความห่วย ของธรรมสังกสีค่ะ
ด่านนั้นแล้วเสียจบแล้วยังเรียนกฎหมายไม่ยังหรือว่าเรียนตาม
ยัง ยัง ยังไม่จบเลย
Google กดไป
อืม
ถ้ากฎหมายเขาเรียนตาม Google ได้เขาเรียนหมดแล้วดิ
นี่พี่สมศักดิ์บอกว่าเด็กก็เคยหายหลายครั้งไม่ใช่เคยหายเคยไปเล่น
ครับผม เคยขึ้นด้วย
เคยไปเล่นหลายครั้งแล้วในลักษณะนี้
เคยไปเล่นหลายครั้ง นะครับ
แม้แต่คุณแม่เขาก็ยังเคยพูดนะเคยพูดออกสื่อนะว่า
ครับ
ก็เคยเล่นกับหมาแบบนี้หลายครั้งอยู่
อืม
เคยเดินไปเล่นตรงนั้นตรงนั้นหลายครั้งอยู่อะไรทำนองนั้นนะ
อืม
มันก็มีความเป็นไปได้เฉยๆประมาณนั้น
เป็นไปได้งั้นเขานำเสนออาจเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ดาบฟันหลออย่าบิดเบือนค่ะเคยขึ้นด้วยไม่เคยค่ะน้องไม่เคยขึ้นเขานะคะแต่น้องเคยตามหมาไปเล่นในสวนมัน ในป่ายางข้างๆไม่ไกลเท่าไหร่เคยค่ะ แล้วก็เคยตามหมาไปบ้านคุณตาคุณตาเป็นคนพูดเองว่าเห็นหมาปั๊บหนึ่งก็จะเห็นน้องเห็นน้องปั๊บหนึ่งสดิ้งก็จะมาแล้ว ตาชาญเคยพูด พ่ออนามัยก็เคยเล่า แม่น้องชมพู่ก็เคยพูดอันนั้นจริงค่ะจริง แต่ว่าไม่น้องไม่เคยขึ้นเขานะคะ พ่อแม่เขาไม่เคยได้พาลูกขึ้นเขาอะไร ไปอย่างที่คุณพยายามจะพูดว่าน้องเคยขึ้นเขา อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเนี่ยนะคะไอ้ที่เข้าหัวเราะขำก็คือหนึ่งเรื่องระบุชื่อหมา โดยที่ตัวเองไม่ได้มีประจักษ์พยาน และอีกอย่างก็คือการที่ประกาศแข็งกร้าวเลยนะว่าเรา หาพยานมาจากในสื่อโซเชียลนะคะซึ่งอันเนี้ยมีหลักฐานจริงๆค่ะเดี๋ยวไปดู อันนี้ ที่ดาบมาไกลได้ลงไว้นิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะดาบมาไกลพอเห็น ช่องของใหม่ชาละวันในช่องชุมชนของใหม่ชาละวันเอาการถามค้านสาวิตรีเนี่ยออกมาเผยแพร่ ก็โดดงับทันทีเดี๋ยวเราต้องมาอธิบายมาอะไรอย่างนี้กัน ดิฉันไปอ่านคร่าวๆนะคะแล้วก็เห็นจริงว่าการถามค้านเนี่ยสิ่งที่ทนายเอามาถามค้านล้วนแล้วแต่เป็นของที่มาจากโซเชียลทั้งนั้นค่ะ มันยิ่งทำให้เห็นว่าการเอาเพจมุกเอาเวลาในเพจมุกดาหาร เอาในคลิปข่าวในคลิปของสื่อที่ในงานศพมีโฆษกประกาศว่าน้องหายไปเวลาประมาณ 9 โมง เอามาพยายามจะยืนยันเปลี่ยนเวลาการหายว่าน้องหายก่อน 9 โมงเอามาถามค้านสาวิตรีซึ่งถ้าใครลองไปอ่านดูแล้วจะเห็นว่า ไอ้ที่ดาบสองคนนี้บอกว่าทนายก็ สู้ข้อกล่าวหาได้ซักค้านได้แตกแล้วก็ป่านนี้ฟังโจทย์ไปไม่เป็นแล้วไปอ่านดูแล้วจะเข้าใจค่ะว่า ติงตองมาก พยายามจะเปลี่ยนเวลาตามกล่าวหาให้เป็นน้องหายก่อน 9 โมงโดยใช้อะไรที่ อยู่ในโซเชียลอย่างเวลาของเพจมุกดาหารโดยถามว่าเนี่ย คนเนี้ยที่ไปเขียนข้อความในเพจมุกดาหารเนี่ยนะ แล้วก็ลงเบอร์เอาไว้ว่าให้โทรมาเบอร์นี้เป็นใคร เพื่อที่จะบอกว่าคนนี้เป็นคนใกล้ตัวเป็นน้องสาวคนสุดท้องของตระกูลนี้ ไปประกาศกับให้เพจมุกดาหารประกาศคือ ตามหาเด็กโดยระบุเวลาไปว่า 7 โมงถึง 9 โมงนั่นแปลว่ามันใกล้และเพจนั้นเนี่ยมันลง ประกาศวันที่ 12นั่นแปลว่าตรงนั้นมันต้องเป็นความจริงที่สุดซึ่ง ไอ้ตัวในเวลาในประกาศมันเป็นนาฬิกาตอนนั้นที่เขาประกาศกันวันที่12เนี่ยนะคะ เขายังไม่รู้เลยว่า เขายังไม่ได้ตรวจดูว่าน้อง อะไรยังไงมันเป็นการประมาณสิ่งที่ทำเพื่อที่จะทำให้หาให้คนรู้มากที่สุด หาได้ไวที่สุด เท่านั้นเองค่ะมันเป็นเวลาประมาณยังไม่มีการตรวจสอบคอมพิวเตอร์ว่าน้องใช้คอมพิวเตอร์จนถึงตอนไหนอะไรยังไงยังไม่มีตำรวจเข้ามาตรงนั้นเพราะฉะนั้นไอ้เวลาอันนั้นมันเป็นเวลานาฬิกา คุณจะมาบอกว่า มันใกล้ วันเกิดเหตุที่สุดมันจะต้องเป็นความจริงมันเป็นความจริงไม่ได้เพราะว่าฝนเองก็ยังไม่รู้ความจริง และฝนเองได้รับรู้ความจริงได้รับรู้ว่าเด็กหาย10 โมงไปแล้วนะคะ แต่พอมาฟังจากปาก พี่สาวที่เล่าเขาก็ประมาณเวลาของเขาเนี่ยนอนหลับไปประมาณนั้นอะไรอย่างนี้ตอนนั้นเด็กก็เล่าว่าตัวเองนอนหลับไง ใช่ไหมคะ ก็เลยเชื่อกันตรงนั้น ยังไม่มีการตรวจสอบอะไรก็เลยเชื่อกันตรงนั้นเร่งไปประกาศก่อน อันนี้แหละค่ะดิฉันถึงบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่เฉียบคมถามว่าประกาศเพจมุกดาหารนะทีมทนายตั้มเคยดูไว้ไหมเราดูกันค่ะ แล้วเราก็ภาวนาว่าเดี๋ยวไปหาต้นฉบับมาให้ได้นะเพื่อที่จะดูว่าเวลาที่เขาโพสต์ใน Facebook เวลาที่ตัวโพสต์ เวลาที่ตัวเพจนี่นะคะ โพสต์ประกาศตามหาน้องชมพู่นะมันวันไหนเวลาอะไรถ้าไปกดคลิกไปจี้ดูเวลาแล้วปรากฏว่าเป็นวันที่11แล้วก่อน9 โมง อันนั้นแหละค่ะถึงจะยืนยันได้ว่าน้องหายก่อน9 โมงคือเด็กต้องหายไปก่อนถึงจะแจ้งเพจให้เพจ ลงโฆษณาได้ ลงโพสต์ได้จริงไหมคะแต่มันไม่ใช่ค่ะเพจลงวันที่12เวลา8 โมงกว่าๆหรือบ่าย 2ดิฉันไม่แน่ใจจำแต่เป็นวันที่12ดังนั้นไอ้ข้อความที่มีคนเขียนส่งเพจน่ะมันสามารถที่จะผิดหลงได้ค่ะ ไม่รู้ว่าอธิบายตรงนี้ไปหลายครั้งพอเข้าใจกันไหม ว่าเวลาที่จะใช้ยืนจากเพจที่จะใช้ยืนยันได้มันต้องเป็นเวลาที่ลงโพสต์ค่ะเวลาที่ลงโพสต์ถ้าลงโพสต์วันที่11ก่อน9 โมงนั่นแปลว่า action ของเด็กหายมันก็ต้องก่อน9 โมงถึงจะมีการประกาศตามหากันได้จริงไหมคะแต่มันไม่ใช่เขาลงโพสต์วันที่12เพราะฉะนั้นก็ไม่มีความหมายนี่ที่ดิฉันว่าจริงต้องคือทีมเบิ้มคิดไม่ได้เลย จะเอาแต่เฉพาะไอ้ถ้อยคำตรงนี้คนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครเอาแต่เรื่องที่อยู่ ในเพจในคลิปเอาแต่เรื่องที่เขานาฬิกาเอาที่เขาประมาณกันออกมาเท่านั้นเองโดยไม่มีอะไรที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์เลยในการบ่งบอกว่า น้องหายก่อน9 โมง และในเรื่องของไฟดับก็มีการประมาณเวลาว่าประมาณไฟดับประมาณ10 โมงนั่นก็คือตอนที่สาวิตรีลงมานะไฟดับแล้วถึงให้ผู้ใหญ่นิ่มประกาศเลยไม่ได้ต้องรอกันอยู่ นั่นแหละค่ะ ไอ้ที่ชัดเจน อันนี้บอกเลยว่า ต้องขอบคุณใหม่ชาละวันที่เสี่ยงทำผิดกฎหมายนะคะละเมิดอำนาจศาล เอาไอ้เรื่องนี้เอาออกมาแล้วเราเลยทำให้เห็นว่า สาวิตรีตอบคำถามได้ดีอย่างไร แล้วทนายโจทก์ทั้งสองคนห่วยอย่างไร ในการถามค้านไม่มีอะไรที่แหลมคมเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ข้าวเขาถามเรื่องข้าวเพื่อที่จะจับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจทำคดีอย่างมีอคติมีการเอาข้าวไปมอบสินบนและไอ้อย่างพยาน 5,000 ดาบนี่อันนี้ฉันว่าน่าทุเรศนะคะ เขียนอย่างนี้ปุ๊บคนจะคิดว่ามี ตำรวจมีการให้เงิน 5,000 จริงๆ มันเป็นในคลิปมันเป็นเรื่องที่พูดกัน แต่สาวิตรีตอบตามตรงว่าไม่ได้มีการรับซองเงิน 5,000 จากตำรวจ ไอ้ที่ไปพบวันนั้นไปกัน5 คนคนละ 5,000 ไอ้ที่ไอ้ชิดเอาออกมาเล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีตรงนั้น แต่มีพยานคนอื่นแล้วเขาเอาอะไรมาให้ดูหรือเปล่าถ้าสมมติสาวิตรีบอกไม่มี แล้วเขาบอกว่าอ้าวแล้วนี่ล่ะทำไมคนนี้ให้การอย่างนี้ ว่าได้รับเงิน มีคนคนนี้พูดอย่างนี้ว่าได้รับเงิน แต่สาวิตรีตอบปฏิเสธว่าไม่ได้รับเงิน มีการไปพบตำรวจจริงตำรวจอธิบายว่านั่นโน่นนี่สงสัยคนนี้เพราะอะไรเหตุการณ์ตอนนี้สืบมาถึงไหนแล้ว ไม่ได้มีการให้ซองเงินอะไรกัน นี่แหละค่ะ การที่เอาออกมาอย่างนี้แม้ว่ามันจะละเมิดกฎหมายแต่เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้ที่ว่า มันเป็นการเปลือยความอ่อนด้อยล่อนจ้อนเลยของทีมทนายจำเลยค่ะ ค่ะถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านรายละเอียดดูนะคะแต่การถามค้านเนี่ยก็จะมีวนเวียนประเด็นอยู่หลักๆก็คือพยายามจะเปลี่ยนเวลาการหายให้น้องหายก่อน9 โมง ให้จำเลย พยายามจะให้โจทก์เนี่ย ยอมรับว่าตนไม่ได้เห็นจำเลยอุ้มลูกตัวเองไปซึ่งตรงนี้ไม่น่าจะถามให้เปลืองนะคะเพราะว่าข้อเท็จจริงมันบ่งบอกอยู่แล้ว ว่าตอนโจทก์ ลงมาที่บ้านเพราะได้รับแจ้งว่าเด็กหายเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนลงมาถึงบ้าน เด็กย่อมหายไปแล้วย่อมไม่เห็นว่ามีใครมาพาไปหรือเด็กหลงไปเองหรือเปล่า ตรงนี้เป็นคำถามค้านที่ตลกมากแล้วก็มีการถามค้านเพื่อที่จะบอกว่าเด็กเนี่ยขึ้นรถจำเลยเป็นประจำใช่ไหม อันนี้จะเอาไปไว้ไปโยงว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่จะไปเจอเส้นผมของเด็กในรถ แต่มันไม่ปกตินะคะที่เป็นเส้นผมตัดที่พบว่าเป็นเส้นเดียวกันกับ ที่พบข้างศพ เป็นอะไรที่มันพื้นๆบ้านๆมากเลยนะคะ แล้วก็ มีการ ถามอย่าง คือเรื่องสัพเพเหระทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรแหลมคมในการถามค้านเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่ดูแล้วน่ากลัวเขาก็ตอบได้อย่างชิวๆอย่างไอ้เรื่องเงิน 5,000 เนี่ยมันจะน่ากลัวต่อเมื่อถ้า โจทย์เนี่ยนะคะ ถ้าสาวิตรีตอบว่าไม่ได้รับตรงนี้แล้วเขามอบหลักฐานว่าขอยื่นหลักฐานอันนี้ว่าเป็นหลักฐานที่ว่า โจทก์โกหกจริงๆเธอได้รับปรากฏว่าตรงนี้ไม่มีการมอบหลักฐานประกอบไปยกเว้นไอ้พวกคลิปพวกอะไรอย่างนี้ที่ว่าเพจมุกดาหารหรือในคลิปข่าวหรืออะไรทำนองนี้เรื่องสงสัยแอมเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะมีแต่เป็นพวกคลิปข่าวที่เขาเอาส่งนำส่งเขาถึงบอกว่าโอ้โหนี่ฝั่งจำเลยมี หลักฐานมากมายก่ายกองก็เป็นคลิปข่าวทั้งนั้นนะคะไม่ได้มีอะไรที่ยืนยันเลยว่าไอ้พวยไม่ได้ทำ เป็นการถามค้านที่ปกติไม่ได้เฉียบคมอะไรเลย